สนับสนุนโดย Pronop อะคาเดมี่ สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game
Men's Trick นะครับสนับสนุนโดย Pronop Academy นะครับแล้ววันนี้ครับก็อยู่กับพี่นพเหมือนเดิมครับสวัสดีครับพี่นพครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับ
ครับผมวันนี้มี trick อะไรดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมครับ
ครับคือพอดีสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสไปเข้างานสัมมนาที่เอ่อเรียกว่าเป็นความรู้ที่เอ่อสามารถเอามาใช้ในการสอนได้เลยนะครับ
ครับ
จากบริษัท Smart to Move เข้ามาทำ Smart to Move Level วัน Certification นะครับโดย
อือหือ
Gregory Lebat แล้วก็ Sean Paul Fernandez นะซึ่งเป็น founder ของ Smart to Move นะครับเขาก็ใช้เครื่องที่ที่เป็นเรียกว่า
ครับผม
force plate แล้วกันนะครับ force plate เนี่ยในการวัดว่านักกอล์ฟคนหนึ่งจะสามารถที่จะตีไกลได้ขนาดไหน
อือฮึ
จากการใช้ ground reaction force ได้อย่างถูกต้อง
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เราเคยทำกันไปหลายตอนละนะครับเกี่ยวกับ
ใช่ เรื่อง ground reaction force นะครับผม
ทำยังไงจะสามารถใช้พื้นในการตีให้ได้ประสิทธิภาพ
อือฮึ
แล้วก็
ครับ
ตีได้ไกลที่สุดนะครับดังนั้นวันนี้เราเลยจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันแล้ว
อือฮึ
มีวิธีการที่ผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ทันทีเลย
โอ้โห
นะครับอืมนะครับสามารถวัด
ครับผมโดยที่ไม่ต้องมีเครื่องตัวนี้เลย
อ่าไม่ต้องมีเครื่องก็ได้ สามารถที่จะเอาไปใช้ได้คร่าวๆแล้วกันนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีเครื่องก็ก็ดีที่สุด
จะละเอียดขึ้นครับผมโอเค
ใช่ครับนะครับ แต่ว่าเราต้องเกริ่นก่อนเลยอย่างที่เราเคยทำมาคุณนัท Ground reaction force เนี่ยมีมีแรงทั้งหมด สาม แรงนะสาม force นะครับ
ครับผม
อันแรกก็คือ linear force
ครับ
ครับแรงข้างๆ จากซ้ายไปขวา อันที่ สอง ก็คือ rotational force หรือว่า torque จะเป็นแรงลักษณะเป็นเป็นแรงบิด
แรงบิดครับผมตัวนี้
นะครับ อันที่สาม คือ vertical force นั่นก็คือแรงที่เราถีบจากพื้นขึ้นมานั่นเอง
ครับผม
ซึ่งแน่นอนว่านักกอล์ฟทุกคนเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด สาม แรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
ขาดแรงอย่างใดอย่างหนึ่งไปเนี่ยไม่ได้
อือฮึ
ครับโดยลำดับของมันนะครับก็คือเราต้องใช้ linear force เราพูดถึง down swing ก่อนนะ
อ่าครับ
down swing เนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนที่ด้านข้างก่อนนะครับ
ใช้การใช้ linear force ก่อน
linear ก่อนทางข้าง
อือฮึ
พอ linear เสร็จปุ๊บเราต้องมีการ rotation ก็คือการหมุนหรือว่า
rotation
torque นั่นเอง
ครับผม
จากนั้น step สุดท้ายเนี่ยเราถึงจะมีการ
vertical
vertical หรือว่าถีบขึ้นมานะ
ครับ
ครับลำดับ สาม อย่างนี้จำเป็นมากๆ ถ้าไปดูนักกอล์ฟอาชีพทุกคนเนี่ยมีแบบนี้หมดนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นตรงนี้เป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีละนะครับ
ครับ
แต่มันไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ จากจากงานที่ที่ผมไปมาเนี่ยครับเขาใช้หลักสูตร
อือฮึ
Bio Swing Dynamic นะครับชื่อเป็นชื่อหลักสูตรของไมค์อดัม
อืม
ที่ทำร่วมกับ อี เอ Tisler
ครับ
หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่โอ้โหคนทั่วโลกตอนนี้กำลังเป็นที่ฮือฮากันมาก แล้วก็เขาก็ใช้กันเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าไมค์อดัมเนี่ยเป็น
อือฮึ ครับ
Teacher of the Year อันดับที่ สอง ของ Golf Digest
โอ้โหเป็นคนอือหือ
นะปีที่ผ่านมาเป็นรองคนเดียวบุชฮามอน
ครับ อือฮึ
คนนี้คืออันดับที่สองนะครับ แล้วก็ปลายปีนี้คาดว่าผมเนี่ยกำลังกำลังดีลอยู่ให้ให้เขามาที่เมืองไทย
อือฮึ
ถ้ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่ว่าวันนี้เหลือเหมือนมา
ครับ
preview ก่อนว่าในในในคอร์ส Bio Swing Dynamic เนี่ยเราสามารถดึงอะไรมาใช้ได้บ้างนะครับ
ครับ
ก็คือพูดต่อเลยเรื่องของ force ทั้ง สาม เมื่อกี้เนี่ย
อือฮึ
นักกอล์ฟแต่ละคนเนี่ยแต่ละคนจะใช้ force แต่ละอย่างไม่เท่ากันนะ ไม่ใช่ว่าแบ่ง
อืม
สาม อย่างเราใช้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
สามสิบอ๋อไม่ใช่คือ
ไม่ใช่
นักกอล์ฟแต่ละคนเนี่ยก็จะจะมีจุดเด่นและจุดด้อยแตกต่างกันไป
อืม ใช่ อ่า ใช่ครับ
อ๋อครับผม
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราดูลอรี่แมคเคนรอยเนี่ย
อือฮึ
เราจะเราจะเห็นไหมครับว่าเขาจะมีการหมุน
หมุนเยอะ
โอ้โห บิดเยอะมาก
torque เยอะมาก
บิดเสร็จแล้วก็ถีบขึ้นด้วย
vertical force อีก
นะครับแสดงว่าเขาใช้ สอง แรงนี้เป็นหลัก
อืม
เหมือนไทเกอร์ก็เหมือนกัน ไทเกอร์ก็จะสมัยสมัยหนุ่มๆนะไทเกอร์จะบิดก่อนแล้วก็ถีบขึ้นจะคล้ายๆกัน
ครับผม
ในขณะที่ถ้าเราดูนักกอล์ฟอย่างนิโคลัสโคซาร์หรือว่าคอลินมอนโกเมอรีคอลินมอนโกเมอรีชัดเจน
อืม
จะเป็นคนที่เคลื่อนด้านข้างเยอะเห็นไหมเขาจะเคลื่อนด้านข้าง linear เยอะแล้วเขา
อ๋อใช้ linear เยอะ คือนักกอล์ฟที่ใช้แบบตีเรียกว่าตีนุ่มๆอ่ะไม่ได้ดุดันอย่าง
อืม ครับ อ่า
คอลินมอนโกเมอรี่หรือเออร์นี่เอลส์อย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่เออร์นี่เออเออร์นี่เอลจะเป็นอีกจะเป็นเป็นหมุนจะเป็นหมุนใช่
เป็นหมุนใช่ไหมเป็น rotate อืม
แต่ว่านิโคลัสโคซาร์เนี่ยตีแรงนะแต่ว่าเป็น
ครับ
linear
อืม
นะพอใช้แรงได้ถูกต้องนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงแรงถีบเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ
ชัดเจนมาก ๆ เลยก็คือบับบ้าวาสัน
อ่าถูกต้อง
อ่าจัสตินโทมัส
อือฮึ
อันนี้จะเป็นพวกพวก vertical หนัก ๆ เลย
ใช่ใช้ ground reaction force หนักๆเลยครับผม
ใช่นะครับดังนั้นเรา มันไม่ใช่ว่าเรามี linear ดีๆ แล้วแล้วเราจะตีไม่ไกล จริง ๆ มันสามารถไกลได้หมด ไม่ว่าเราจะเป็นนักกอล์ฟประเภทไหนก็ตามนะครับวันนี้เลยเลยจะมาบอกว่าวิธีการวัดว่าเราเป็นนักกอล์ฟประเภทไหนเนี่ย
ครับ ประเภทไหน
ใช่สำคัญมากๆก่อนที่เราจะทำการฝึกกันนะครับ
โอเคครับผม อันนี้เป็นเครื่องมือที่ไม่ต้อง
โอ้โห
หาหาได้ตามบ้านเลยใช่ไหม
ก็หาไม่ได้หายากหน่อยฮะต้องเป็นแบบนี้
ฮะ
<laughs> เป็นแค่นี้พอฮะ
เอ้ยหาง่ายมากเลยอันนี้ตลับเมตรนะพี่นพ
เนี่ยฮะ ตลับเมตรเท่านั้นครับสามารถที่จะวัดได้เลยนะ
ครับผม วัดว่าเราเป็นนักกอล์ฟประเภทไหนเลยด้วยตลับเมตรเครื่องนี้
ใช่ ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า
ใช่ครับงงนะครับโอเคห้าขั้นตอนครับเริ่มเลย
นะครับ <laughs> ครับอันแรกอ่ะเป็น wingspan test ครับ ยืนเท้าชิด
ยืนเท้าชิดครับ
อ่ะกางแขนออก
กางแขนออกครับ
นะครับกางแขนออกปุ๊บ จะวัดตั้งแต่ตรงนี้ปั๊บ
อันนี้เหมือนกับเอ่อจะตัดเสื้อให้ผมนะครับเนี่ย
โอเค ขึ้นมาเลยครับตัดเสื้อตัดสูทฮะหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ wingspan นะครับ แล้วก็มาวัดความสูงรวมรองเท้านะครับ เอาแขนลงได้แล้วครับ
ครับ
ลงปุ๊บ อ่า ตรงนี้ปุ๊บหนึ่งร้อยประมาณ แปดสิบห้า เพราะฉะนั้นแขนยาวกว่าความสูงประมาณ สาม เซนนะครับเท่ากับว่าคุณคุณได้
อือฮึ
หนึ่ง คะแนนที่เป็น linear ละ อ่า linear ละ
อ๋อได้หนึ่งคะแนนที่เป็น linear แล้ว
ใช่นะครับ อันที่ สองทำอย่างนี้ มือขวา นะฮะ เราก็จะวัดตั้งแต่ตัว knuckle อันอันกลางตรงนี้นะครับ
นิ้วกลาง
ลงมาที่ศอก
ถึงศอก
ได้ทั้งหมด สามสิบเก้า เซนนะครับ
เก้าครับ
แล้วก็วัดจากตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับ ลงมาที่ศอกเหมือนกัน สามสิบหก เซน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยาว
ครับ
up ยาวกว่า upper arm อีกอีกประมาณ สามเซนหรือว่าประมาณ
สามเซน
หนึ่ง นิ้ว
หนึ่งนิ้วครับสองอินช์
ครับ ก็ได้ linear สองคะแนนละ
ได้ linear สองคะแนนครับ
อืมคือถ้าเกิดว่าตรงนี้ยาวกว่าอ่า forearm ยาวกว่า upper arm เนี่ยจะเป็น linear
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าสั้นกว่าเนี่ยจะเป็นจะเป็น vertical
โอเคครับ
อ่าหรือว่าเท่ากันเนี่ยก็จะเป็น rotation
โอเคครับ
นะครับ เป็น linear สองแล้ว อันที่สาม
สองอันที่สามคือ
นะครับ ทำท่า set up นะครับ มือมือชิดกันไว้
ครับผม
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะจับหัวไหล่เอาไว้ แล้วให้อาร์ตเนี่ยทำการ back swing โดยที่ไม่ให้หัวไหล่ขยับไม่ใช่ครับ back swing ขึ้นไปนี่ถ้าเรา back swing ขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ให้หัวไหล่ขยับเนี่ยศอกเราจะกางถูกไหมฮะ ก็ให้กางไปเลยไม่เป็นไร ใช่อย่าอย่าให้อย่าให้มือแยกกันนะ เดี๋ยวผมจับไหล่ไว้
อืม
อ่ะ set up ก่อนไปแขนขึ้นครับปึ๊บค้างไว้ โอเคอ่ะแบบนี้นะครับ แบบนี้แสดงว่าเป็น
อืม
vertical ละ เป็นการถีบลง สังเกตว่ามือเนี่ยเราพร้อมที่จะผลักลงไป
ครับผม
เห็นไหมครับทีนี้เท่ากับว่าเราได้คะแนนที่เป็น vertical เนี่ยหนึ่งละ
หนึ่งอือฮึ
linear สองละนะครับทำแบบนี้ครับ
ครับผม ครับ
อ่าแล้วก็จะให้ลองเปิดสะโพกนะครับ
เปิดสะโพกครับ
เปิดสะโพกไปทาง impact ให้มากที่สุดอ่าเปิดฮะเปิดสะโพกโอเค อย่างนี้จะเห็นว่าสะโพกเนี่ยบิดไปไม่ถึงไม่ถึงเอ่อสี่สิบห้า องศานะครับสี่สิบห้าไม่ถึง สี่สิบห้า องศา ถ้าแบบนี้เป็น vertical
เป็น vertical
เท่ากับว่าของน้าเนี่ยได้ vertical สอง แล้วก็ linear สองละ
vertical สองครับ ครับผม
อันสุดท้ายนะครับก็คือการเอาไม้มาไว้ที่หน้าขา
ไม้มาไว้ที่หน้าขาครับ
อืม นะครับไม้ไว้ที่หน้าขาตรงนี้ตรงนี้ใช่จับจับไว้ข้างหน้าเลยครับ
ครับผม ครับผม
โอเค
ตอนนี้อะไรของผมจะชนะครับเนี่ยตอนนี้สองเท่ากัน
อย่างเงี้ย สองเท่ากันอย่างนี้นะครับ
โอเคครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทำการ back swing ด้วยสะโพกนะครับโดยที่ผมจะจับหัวเอาไว้ไป back swing ครับเอาใหม่ครับทีนึงไม่ต้องเยอะมากไปเลยครับอืมโอเคเหมือนจะลงมาที่นี้ตรงนี้นะเหมือนจะลงมาขาซ้ายนะครับเอาใหม่ยืนแคบกว่านี้หน่อยครับโอเคพับตัวลงมานิดนึงไปขึ้นเลยหมุนอีกปึ๊บอืมเหมือนจะเป็นตรงกลาง
อืม
ตรงกลางค่อนข้างกลางตรงกลางก็คือ
ตรงกลาง
spin
spin
rotational เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเราวัดห้าอย่างเนี่ยมี
อืม
linear สอง
สอง vertical สอง
vertical สองแล้วก็ spin หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเน้น
ครับ
linear กับ vertical
อืม
อ่าสองอันผสมกัน spin นี่อาจจะไม่เยอะมากละ
ครับผม
นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เราต้องเน้นที่สองแรงนี้
อือฮึ
อืม
พี่นพครับเดี๋ยวถามอย่างนี้หน่อยเมื่อกี้เนี่ยถ้าคือวัดแขนผมไปแล้วคือส่วนสูงผมเนี่ยน้อยกว่าความกว้างของช่วงแขนแล้วถ้าเกิดคนอื่นถ้ากลับกันบ้างเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ แขนใช่ครับ อืม
ผลที่รับมันจะเป็นยังไงบ้างครับพี่นพ
ผลลัพธ์ก็คือถ้าเกิดว่าเราถ้าเราแขนเท่ากับความสูง
อือฮึ
ความสูงเนี่ยใส่รองเท้าด้วยนะ
ครับผม
ถ้าเท่ากันเนี่ยก็แสดงว่าคุณเป็น rotational อ่าหรือว่าเป็นเป็นเป็น
อืม
spinner
ครับผม
นะครับถ้าเกิดว่าสั้นกว่า
อือฮึ
ก็จะเป็นคนที่ใช้ vertical ถ้าว่าแขนสั้นกว่าความสูงเป็น vertical นะครับหรือว่าภาษาของ
อืม
swing swing dynamic เนี่ยเขาเรียกว่า launcher
ครับผมอืม
นะครับ ก็อันนี้อันแรก อันที่สองเมื่อกี้ที่บอกก็คือวัดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ อ่าครับผม
จริงๆมันมีมันมีมันมีตารางเลยว่ายาวกว่ากี่นิ้ว สั้นกว่ากี่นิ้ว แต่ว่าผมเอาคร่าวๆแล้วกัน
ครับ
สมมุติว่าถ้า forearm ยาวกว่า upper arm เนี่ยคุณเป็น linear นะครับ หรือว่าภาษาของ
อือฮึ
bio swing dynamic เนี่ยเรียกว่า glider ครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเท่ากันก็เป็น spinner
อ่าเป็น spinner
ถ้าเกิดว่า forearm สั้นกว่าก็เป็น launcher
โอเคครับผม
แค่นั้นเองนะครับอัน
ง่ายๆถ้าอะไรเท่ากันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
น่า spinner
spinner โอเคครับผม
ใช่นะครับ
อันที่สามนะครับพี่นพครับ
อันที่สามเนี่ยที่ที่อาร์ต backswing โดยที่ไหล่ไม่ขยับนะครับ จะเป็นการดูว่ามือขวาของเราเนี่ยมีการหมุนมากน้อยขนาดไหน
อือฮึ
นะครับ โดยตรงนี้เนี่ยผมเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับจะมี
ครับ
สาม แบบนะครับ แต่ว่าถ้าตารางจริงๆจะมีมากกว่านี้ ก็คือจะมีการหมุนออกมาข้างๆ
ครับ
จะมีการหมุนและแบออก จะมีการหมุนแล้วก็คว่ำ
อือฮึ ความอือฮึ
นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าทำแล้วคว่ำลงแบบนี้
เหมือนผมเป็น vertical เป็น launcher
คุณเป็นคุณเป็น launcher เป็น vertical นะครับ
ครับผม
ถ้าหมุนมาแล้วเป็นข้างๆแบบนี้
เป็นการออกอย่างนี้ครับผม
เป็น spinner
เป็น spinner ครับ
นะครับ ถ้าหมุนมาแล้วแบออกอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น glider หรือว่าเป็นเป็น linear นั่นเอง
เป็น linear
นะครับอ่านี่คืออันที่สาม
ครับผม อือฮึ
test ที่สี่เมื่อสักครู่นี้ที่เราทำเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเอ่อ
ตัวนี้
อ่าตัวตัวเอาลงไปที่สะโพกใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ
สะโพกตรงนี้นะครับจะเป็นการทดสอบว่าเมื่อเราหมุนสะโพกมาแล้วเนี่ยน้ำหนักลงที่ฝั่งไหนมากกว่ากัน
ครับผม
นะครับ บางคนทำแล้วนะครับทำแล้วปรากฏว่าน้ำหนักลงซ้ายเยอะ
อือฮึ
นะครับ แบบนี้เรียกว่าเป็น launcher หรือ vertical บางคนทำแล้วหมุนตรงกลางนะครับ
ครับ
หมุนตรงกลางนะครับ อันนี้เรียกว่า spinner บางคนทำแล้วปรากฏว่าหมุนมาทางขวาเยอะเลย อันนี้จะเป็น glider หรือว่า linear นะครับ
อืม
ก็จะมี front post เอ่อ middle post แล้วก็ rear post สามอัน
อือฮึ
อันที่ ห้า
อันที่ห้าครับ
อันสุดท้ายนะครับ จะเป็นการ test ความเร็วของสะโพกนะครับเมื่อสักครู่จะเห็นว่าผมจะให้คุณอาร์ตเนี่ยทำอย่างนี้
ครับผม
แล้วก็บิดสะโพกนะครับ
อ่า ครับ
ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะบิดสะโพกไปได้นะครับ น้อยกว่า สี่สิบห้า องศา
ครับผม
นะครับ เราจะเป็น launcher
อือฮึ
นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะหมุนสะโพกไปได้เท่ากับ สี่สิบห้า องศา เลยเราเป็น spinner
อือฮึ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนไปได้มากกว่านั้นเลยเนี่ยนะครับ จะเป็น spinner บวก launcher อันนี้จะไม่มี glider
อืม
อืมนะครับ
โอเคครับผม
สามอย่างก็ test ทั้งหมด ห้า อย่าง
ได้ครับ ท่านผู้ชมนะ ถ้าอยู่ทางบ้านเนี่ยสามารถ test ได้ตัวเองนะแต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจว่า
ครับ
test ถูกหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ยังไงสามารถมาหาพี่นพได้นะครับที่ Pronop Academy นะครับผม
ยินดีเลยครับ ครับ
นะฮะแล้ววันนี้นะฮะผมกับพี่นพนะครับผมเรียกว่ามี trick อะไรดีๆเดี๋ยวมานำเสนอท่านผู้ชมเนี่ยตลอดเลยแล้วยังไงฮะเรามีกิจกรรมพิเศษอีกสำหรับช่วงนี้ก็คือเราอยากจะได้
อืม ครับ
คิว แอนด์ เอ กับทางบ้านหรือเป็นวงสวิงนะครับพี่นพนะไหนพี่นพฝากนิดนึงครับเรื่องนี้
ครับ อืมครับ นะครับ ก็ใครที่อยากจะให้ให้ผมวิเคราะห์วงสวิงแล้วก็นำมาแชร์กันในรายการนะครับ ก็สามารถที่จะส่งคลิปวิดีโอเนี่ยเข้ามาที่เพจของ
ครับ
Menstory ได้เลยครับ
ครับผม
โดยวิธีการก็คือถ่ายจากมุมด้านข้างนะครับหรือว่า
ครับผม
down the line แล้วก็มุมด้านหน้านะครับถ้าเป็นไปได้ถ่าย
ครับผม
สอง มุมนี้เลยนะแต่ถ้าสมมุติมันไม่ได้จริงๆ
ครับผม
ลองลองสักมุมหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าให้ให้เป็นถ้าไม่ด้านหน้า
ได้ครับผม
ก็ข้างๆแบบนี้
ได้ครับ
เฉียงเฉียงไม่เอานะ
เฉียงๆไม่เอานะเอาแบบให้มันให้มันขนาน
เฉียง เฉียงเฉียงดูยาก
ครับผม
เฉียงเฉียงดูไม่ได้นะครับ
เอาเป็นแบบเอ่อเป็น slow motion เลยไหมพี่นพ
ถ้า slow motion ได้ก็ดี ผมเชื่อว่าตอนสมัยถ่าย
perfect เลย
slow motion ไม่ใช่เรื่องยากอะไรละ
ใช่ เพราะว่ากล้องสมาร์ทโฟนทุกคนเนี่ยสามารถถ่าย
ใช่
slow motion ได้ถ้าถ่าย slow motion ได้เนี่ยส่งมาเนี่ยพี่นพจะได้ทำงานง่ายเลยนะครับ
ครับ โอ้โหชัดเจน ก็ทำงานง่ายแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาส่งมาแล้วเนี่ยบอกปัญหาของคุณด้วย
ครับ ใช่ครับ
ว่าคุณต้องการที่จะแก้อะไรมีปัญหาอะไร เพราะว่าบางทีดูอยากจากสวิงอย่างเดียวเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าปัญหาที่คุณมีเนี่ยเป็นยังไง
ครับผม
ไม่อย่างนั้นมันแก้ไม่ตรงจุดนะครับส่งสวิงมาแล้วก็เขียนปัญหาของคุณมาอยากให้แก้อะไรแล้วเดี๋ยวผมจะทยอยตอบนะครับ
ครับ ยังไงวันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่นพมากๆนะครับสำหรับทริคดีๆครับขอบคุณครับพี่นพครับ
ครับดีครับ
ช่วงหน้านะครับ Mentoys มีอะไรน่าสนใจติดตามชมช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย Pronop อะคาเดมี่ สนับสนุนโดย Artofgolf Design Your Game
เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของรายการ Menstory เพียง following page และเลือก See First พร้อมกดกระดิ่ง subscribe ใน YouTube และคุณจะได้รับสาระความรู้จาก Menstory อย่างแน่นอน